สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อบรมผลิตสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ
บางคนอาจจะหน้าตา
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีจ่าเอกลิขิตหนูนิน รองปลัดเทศบาลนครหัวหินกล่าวรายงาน และมีนางหนึ่งฤทัยสุขจันทร์ รองปลัดเทศบาลนครหัวหิน นางสาวพิชยาบุญเหลือ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครหัวหิน ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครหัวหิน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูในสังกัดเทศบาลนครหัวหินรวม หกสิบเอ็ด คนเข้าร่วม การอบรมครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พนักงานครูเทศบาล พนักงานจ้างสายงานการสอนระดับปฐมวัย สามารถสร้างสื่อพัฒนาสื่อและอุปกรณ์การสอนที่เหมาะสมกับระดับอายุของผู้เรียน และส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาสาระต่อกิจกรรมการเรียนการสอนได้ดีขึ้น โดยการใช้ประโยชน์จากสื่อการเรียนการสอนต่อไป มีทีมวิทยากรมาให้ความรู้ นำโดยอาจารย์สุดารัตน์เปรมชื่น หัวหน้าสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ สังกัดมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ เป็นการจัดทำสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ที่ผลิตจากสักหลาดทำมือ อาทิชุดเล่านิทาน งานศิลปะชุดความรู้รอบตัว อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย หรือเป็นเรื่องชุดเล่านิทาน อาทิร้านขายของ ขนม อาหารเครื่องดื่ม สัตว์เลี้ยง หรือทำเป็นบัตรคำ คำศัพท์ต่างๆ โดยใส่แนวความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบการจินตนาการ เพื่อฝึกทักษะและพัฒนาการให้กับเด็ก แขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ยอมถอยหลังชาวบ้านค้านโครงการก่อสร้างถนนสี่เลนค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุภชัยคุดดำ นายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังและแสดงความคิดเห็น โครงการปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาระบบโลจิสติกส์ เพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกิจกรรมงานพัฒนาทางหลวงผ่านย่านชุมชนบนทางหลวง หมายเลข สี่สาม มเจ็ดสาม ตอนหนองหินถึงด่านสิงขร ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดบวกเจ็ดร้อย ถึงหลักกิโลเมตรที่ แปดบวกเก้าร้อย หมู่ หก ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์หัวหิน โดยนายณรงค์ฤทธิ์พรหมประดิษฐ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์หัวหินจัดขึ้น ณ วัดด่านสิงขร ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายสมชายปีแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวาน ผู้แทนหมวดทางหลวงประจวบ ผู้แทนกองร้อยตชดหนึ่งสี่หก ผู้แทนตำรวจทางหลวง ตำรวจภูธรคลองวาน ชาวบ้านหมู่ หก บ้านด่านสิงขร ชาวบ้านหมู่ ห้า บ้านห้วยใหญ่ และชาวบ้านหมู่ เก้า เข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยโครงการก่อสร้างถนนและขยายเขตทางเป็นสี่เลน จากถนนเดิมเพื่อให้กว้างออกไปด้านข้างฝั่งละ สิบห้า เมตร จากหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดบวกเจ็ดร้อย ถึงหลักกิโลเมตรที่ แปดถึงเก้าร้อย รวมระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตรมีชาวบ้านที่ปลูกบ้านพักอาศัยและเพิงร้านค้าขายของอยู่บริเวณด้านหลังเสาไฟฟ้าของสองริมฝั่งถนนนั้น ได้รับผลกระทบจากการขยายเขตทาง โดยชาวบ้านอ้างว่าไม่มีความชัดเจนแนวระยะเขตทาง แจ้งให้ชาวบ้านทราบตั้งแต่แรก จึงทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและไม่มีการแจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบล่วงหน้ามาก่อน ว่าจะมีการดำเนินการขยายเขตทางหลวง อีกทั้งไม่ได้มีค่าชดเชยเยียวยาและค่ารื้อถอนแต่อย่างใดให้กับชาวบ้าน จึงทำให้ชาวบ้านตั้งตัวไม่ทันและได้รับความเดือดร้อนจึงนำมาสู่การคัดค้านไม่เห็นด้วยและไม่ยินยอม ให้มีการก่อสร้างขยายเขตทางระยะดังกล่าวแต่อย่างใด นายณรงค์ฤทธิ์พรหมประดิษฐ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์หัวหินเปิดเผยว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการงบประมาณของทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มอบหมายให้แขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์ดำเนินการขยายเขตทาง เพื่อความปลอดภัยและรองรับการจราจรที่เติบโตในอนาคต โดยกำหนดการก่อสร้างระยะของโครงการช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดบวกเจ็ดร้อย ถึงหลักกิโลเมตรที่ แปดบวกเก้าร้อย รวมระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร มูลค่าการก่อสร้าง สามสิบ ล้านบาท แต่ด้วยชาวบ้านที่อาศัยอยู่สองฝั่งทางได้รับความเดือดร้อน จึงต้องปรับเปลี่ยนโครงการไปสร้างที่บริเวณจุดอื่นแทน เพื่อไม่ให้ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบ โดยระยะการก่อสร้างจุดใหม่เปลี่ยนเป็นขยายไหลทางออกมาฝั่งละ หนึ่งจุดห้า เมตร ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร จากหลักกิโลเมตรที่ สองบวกเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หน้าโรงเรียนอุดมราชภักดี ไปจนถึงกมเจ็ดบริเวณประมาณวัดด่านสิงขรแทน ซึ่งในอนาคตหากมีการขยายเขตทางเป็นสี่ช่องจราจร ก็จะต้องออกกฎหมายที่มีการเวนคืน เพื่อให้เกิดความชัดเจนของเขตทางหลวงกับที่ดินของประชาชน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางแต่อย่างใด
ครับวันนี้จะมาชี้แจงโครงการครับสำหรับโครงการเดิมที่จะ ทำเนี่ยคือเป็นการขยายสี่ช่องจราจรครับแต่เนื่องจากโครงการดังกล่าวเนี่ยครับมีผลกระทบอย่างมากต่อประชาชนทั้งสองข้างทางครับผมจึงมีการปรับรูปแบบใหม่ครับให้สอดคล้องกับปริมาณจราจรและก็สอดคล้องกับพื้นที่ครับเป็นการขยายไหลออกข้างละเมตรห้าสิบเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้รองรับกับปริมาณจราจรในปัจจุบันครับครับสำหรับการการก่อสร้างที่จะปรับรูปแบบเนี่ยก็จะมีการขยายต่อจากโครงการเดิมครับอยู่ช่วงต้นเพชรเกษมนะครับประมาณกมสองบวกเจ็ดสองห้าโดยประมาณนะครับก็จะขยายยาวมาถึงประมาณกมกมเจ็ดต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ประมาณถึงไหนน่าจะประมาณถึงหน้าวัดด่านสิงขรประมาณนี้นะครับ ครับผมแต่ไม่แน่ใจต้องดูประมาณทีหนึ่งครับว่าจะเพียงพอไหมครับใช่ครับกมเดิมเจ็ดบวกเจ็ดร้อยถึงแปดบวกเก้าร้อยยกเลิกครับผมเนื่องจากทางหลวงเส้นนี้ครับหนองหินด่านสิงขรสี่สามเจ็ดสามนี้ครับ กรมทางหลวงได้รับมอบมาจากกรมทางหลวงชนบทครับอาจจะมีในช่วงบางช่วงที่เขตทางยังไม่ชัดเจนครับ ในอนาคตครับถ้ามีการก่อสร้างเต็มเขตทางในอนาคตมีการขยายสี่ช่องในอนาคตครับก็ต้องมีการนะครับอาจมีการต้องมีการออกกฎหมายเพื่อจะมีการเวนคืนนะครับในกรณีที่เราได้ต้องใช้ทางใช้ที่ดินของประชาชนนะครับโครงการนี้ไม่ได้อยู่แผนในโครงการใหญ่ครับแต่เป็นโครงการใหญ่เป็น เปรียบเสมือนแผนแม่บทนะครับโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ย่อยลงมานะครับแต่ว่าเนื่องจากโครงการใหญ่เนี่ยเราทำเมื่อนานมาแล้วในช่วงที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงของด่านสิงขรนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันด่านถาวรยังไม่ได้เปิดครับแล้วก็ปริมาณจราจรยังไม่เยอะมากเพราะฉะนั้น การขยายไหลก็เพียงพอแล้วครับตัวนี้ถ้าหลังจากเราก่อสร้างเป็นสี่เลนเนี่ยมันก็เป็นการก่อสร้างเต็มเขตทางครับที่เป็นรูปแบบตามมาตรฐานของกรมทางหลวงอยู่แล้วครับผมครับแต่ว่าอาจจะยังไม่มีความจำเป็นในปัจจุบันครับเพราะว่ามีการใช้พื้นที่ที่เปลี่ยนไปจาก ประเด็นของด่านสิงขรที่มียังไม่มีการเปิดด่านถาวรครับทำให้รถปริมาณจราจรยังไม่เยอะ พอที่จะทำสี่ช่องจราจรครับ ก่อนหน้านี้มีการศึกษาความเป็นไปได้ครับครับแต่ว่าในส่วนของการ ลงลึกถึงประชาชนสองพื้นที่เนี่ยเข้าใจว่ายังมีการดำเนินการครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในอนาคตครับถ้ามีการมีแผนจะทำงานก่อสร้างจริงๆในอนาคตนะครับก็จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ครับมีส่วนร่วมโดยถึงการเวียนคืนที่ดินถ้ามีความจำเป็นครับอีกครั้งแน่นอนครับตามกฎหมายครับครับถัดจากนี้ทางทางหลวงกรมทางหลวงต้องประสานกับทางทางชนบทและทางนิคมแน่นอนครับเพื่อหาความชัดเจนในรูปในเรื่องของเขตที่ดินต่อไปครับถ้ามีความจำเป็นก็ต้องเชิญทางนิคมกลับเข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมอีกครั้งหนึ่งครับในอนาคตนะครับกรมทางหลวงครับมีความตั้งใจจะอย่างแน่วแน่ครับ ที่จะมีการก่อสร้างปรับปรุงทางหลวงเส้นนี้ครับหนองหินด่านสิงขรนะครับเพื่อให้ประชาชนสองข้างทางประชาชนในพื้นที่ครับนักท่องเที่ยวครับ ให้มีสามารถใช้ทางหลวงได้อย่างมีความสะดวกและปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ
สถานีตำรวจภูธรชะอำรวบแก๊งตระเวนลักทรัพย์ค่ะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ สั่งการให้พันตำรวจโทธีรพงษ์รักษาเวียง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจตรีอติชาติโพธิอะ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ ร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิเรืองทัพ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันจับกุมตัวนายสุรเชษฐ์หนูเจริญอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นายวีรพัฒน์มากสุวรรณอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายเมธาวีสมุทรกลางอายุ สามสิบเอ็ด ปี พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถพ่วงข้างหนึ่งคัน สายไฟ สายทองแดง หมวกกันน็อก พัดลม อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ภายในบ้าน แอร์ และอื่นๆนับสิบรายการ รถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสภาพเก่าจำนวน สาม คันที่ใช้ในการก่อเหตุและหลบหนี และน้ำปัสสาวะของผู้ก่อเหตุทั้งสามคน โดยสามารถจับกุมได้ภายในบ้านพักชุมชนห้วยไทรใต้ เขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี ก่อนนำไปชี้จุดเกิดเหตุภายในชุมชนห้วยไทรใต้ และนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ จากการสอบสวนนายสุรเชษฐ์หนูเจริญอายุ สี่สิบเจ็ด ปีสารภาพว่า เป็นคนลงมือก่อเหตุจริง โดยจะร่วมกับนายวีรพัฒน์และนายเมธวี ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปตามหมู่บ้านภายในชุมชนเพื่อก่อเหตุ ได้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าไปขายได้เงินมาครั้งละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก่อนนำเงินมาใช้จ่ายและซื้อยาบ้ามาเสพ พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำเปิดเผยว่า จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้ร่วมกันตระเวนลักทรัพย์สินบ้านเรือนประชาชน และสายไฟตามเสาไฟร้านอาหาร ทรัพย์สินที่ได้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า สายไฟส่องสว่างริมทาง สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในชุมชนห้วยไทรใต้เป็นอย่างมาก ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา จึงทำการสืบสวนและติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุแก๊งนี้ จนทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมลักทรัพย์อย่างต่อเนื่อง และข้องเกี่ยวกับยาเสพติด จนสามารถติดตามและจับกุมตัวได้ทั้งแก๊ง และทำการขยายผล พบว่าแก๊งนี้ก่อเหตุมาแล้วจำนวน เจ็ด คดี เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทั้ง สาม คนร่วมกันลักทรัพย์เวลากลางคืนในเคหสถาน โดยใช้ยานพาหนะในการหลบหนี และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้าโดยผิดกฎหมาย นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็สืบเนื่องมาจาก เมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เกิดจุดจุดฮอตสปอตจุดที่เกิดอาชญากรรมสูงเกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์ในพื้นที่ของห้วยไทรใต้ ทางเจ้าที่สืบสวนนำโดยรองผู้กำกับสืบสวนนะครับ และสารวัตรสืบสวนได้นำทีม เข้าไปพิสูจน์ทราบ จนจนทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย มีพฤติกรรมลักทรัพย์อย่างต่อเนื่อง และมีพฤติกรรมข้องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับ ได้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลและเฝ้าติดตามพฤติกรรมอยู่ เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันนะครับ ได้ทำการ operation เข้าทำการจับกุม จากการสอบถามขยายผลได้ก่อคดีมาแล้วทั้งหมด ที่ไปคือเจ็ดคดีนะครับ ซึ่งค่อนข้างมาก ก็มาตรการใน ของสภ.ชะอำนะครับ ก็ยังยืนยันว่าจะใช้มาตรการเข้มข้นอย่างนี้ยืนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของสภ.ชะอำเกิดความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ขอฝากนะครับ พี่น้องประชาชนหรือใครที่ มีพฤติกรรมถูกลักทรัพย์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ให้มาดูของกลาง ให้มาดูตัวคนร้ายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ